สวัสดีครับวันนี้ก็ จะพาสองหนุ่มมาเดินกินหญ้านะครับผม แล้วก็จะหัดพี่ค้ำหัดพ่วง ช้างด้วยการหัดพ่วง พี่
บัวเงิน
น้องบัวเงินนะครับผมว่าจะเป็นยังไงพี่ค้ำจะพ่วงเป็นไหมนี่ แต่พี่บัวเงินพ่วงเป็นแล้วแต่ว่าหัดพี่ค้ำ
พี่คำพ่วงนะครับผม
หัดพี่ค้ำพ่วงดูว่าจะพ่วงเป็นไหมจะดึงน้องเป็นไหมจะพาน้องเดินได้ไหมนี่รอชมครับผมจะเป็นยังไง
พ่วงน้องดึงน้องนะครับ
กินหญ้าไปก่อนครับพลางๆเนี่ยหญ้าก็กำลังขึ้นเยอะเลยหญ้าเนี่ยครับผม
ไปไหนลองเดินดู
ไปลองดูสิ
ไปดึงน้องมาดึงน้องมา
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ไปแล้ว โอเคผ่านอยู่ครับไปได้อยู่ สวยมามาก ผมแล้วก็จะขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังนะครับผม ไปแล้ว โอ้คอย คอยหน่อยคอย จะแก้รถตามนะ สริว โม่ ที่ท่าน นี่นะครับผม
หมาครับ
บัวเงินกลัวหมา หมา <laughs> วิ่งตาม
ครบเลยอ่ะ ครับ
มาแล้วสองหนุ่มมาแล้ว เป็นยังไงบ้างเนาะนี่
ยังตึงๆอยู่ครับยังตึงๆอยู่
ตึงๆวะยังไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยถนัดครับผม
กลัวหมาครับกลัวหมา
กลัวหมาวิ่งตาม กินน้ำก่อน บัวเงินครับบัวเงิน คำ ให้พี่คำลากเป็นไหม
ก็ลากได้อยู่แต่ว่าบัวเงินกลัวหมานะครับหมาวิ่งตามก้นเมื่อกี้นะครับผม
บัวเงินเนี่ยจะมีนิสัย ไม่ชอบหมานะครับบัวเงินเนี่ย จะกลัวหมาแต่เล็กๆครับผม เพราะตอนเป็นเด็กนี่ บัวเงินเคยโดนหมากัดนะครับหมาตัวใหญ่กัดบัวเงิน พอโตมาก็มีนิสัยกลัวหมามาตลอดเลยบัวเงินเนี่ยไม่หายสักทีนิสัยนี้ ถ้าพ่อควานขี่เองไม่เป็นไรนะครับถ้าพ่อควานไม่ขี่ก็อย่างนี้แหละครับผม กินไปกินไปตักน้ำเร็ว กินเร็วกินเร็ว ตักบนถุงบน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 ตักบน ตักบนแล้วอาบน้ำเร็วบนถุง บน ตักบน บนสูงบน อาบน้ำเองอาบเร็วบนสูง บน อาบแล้ว อาบเอา เอก บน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  ท่านได้เปียกเลย อาบอีก อาบ อาบอีกแล้วตักบน อาบอีกอาบอีกแล้ว อาบอีก ไป คอย คอยยางอย่าเผา ยางซาซาค่อยๆไป
สมมติเลยสมมติเลย รับประกัน เอา
มาแล้วสักหนุ่มมาแล้วเนี่ย คอยลูกคอย คอย อย่าพาแม่ค่อยๆยาง เคยยางเร็วเด้อค่อยยางเลยนั่น นี่ ดีมากดีมากดีมาก ค่อยเดินดีมาก
เอา
เอา
หยุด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 
หอบเนี่ยกินหญ้าตรงนี้ก่อนเนี่ย หอบแล้ว กินหญ้าก่อน เป็นหญ้าตีนตุ๊กแกนะครับหญ้าตีนตุ๊กแกเนี่ยช้างจะชอบมากเลยเนี่ย ช่วงนี้หญ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับเยอะเพราะว่าโดนฝนใหม่หญ้าอ่อนเกิดเต็มเลยเนี่ย แต่หญ้าช้างชอบทั้งนั้น ให้บัวเงินหันตูดมาทำไมเนี่ย อายกล้องบ่
โอ้
ทุ่งนานะครับผมทุ่งนาบ้านผมปีนี้ข้าวสวยมากเลยนี่ ปีนี้มีน้ำมีท่าฝนตกดี ข้าวก็จะเขียวขจีสวยลมพัดเย็นสบายดีครับผม หาตูดไฟนอกวงเงินเห็นแต่ตูดเลยเนี่ย
มันตัวกินหญ้า
ตูดกินหญ้าบัวเงินเนี่ย ไปไหมพี่ครับไหมพี่ครับเห็นพี่ครับมากินไหมนั่น ตัวเองอะดื้อ อยู่ไม่สุกเลยนี่บัวเงินเนี่ย พี่ครับมากินไหมนั่น
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ บรรยากาศทุ่งนา กินหญ้าข้างคันแท
ข้ากันเทนา หญ้าตีนตุ๊กแกนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าหญ้าตีนตุ๊กแก
หญ้าตัวนี้จะหวานมากเลย
ช้างกินเนี่ยจะ อ้วนเร็วนะครับผม
ไปกันต่อเลยไป
ไปกันต่อ
เอา มา
แล้วถึงบ้านแล้วเนี่ยพาไปดื่มน้ำที่บ้านก่อน
ง่ายง่าย
โอ้เบคอน สวัสดีครับผมมีมือเด้อ
ไก่เราตามกูไม่มาได้ยังไก่ เอา
อ๋อ
ไปเลยไป
ครับก็ถึงบ้านแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพาน้ำอาบน้ำก่อนนะครับผมสวัสดีครับ